สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคน ขึ้นมาแต่ลก มาแต่ดำนาค่ำมืดยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่พี่น้องเบิดมาเฮ็ดกินตอนนี้ก็สิฮอดสองทุ่มแล้ว สองทุ่มกว่าพู้นละ
คั่วไก่ คั่วไก่ลูกคั่วไก่ ให้ดอกคั่วไก่ ไก่
มื้อนี้ก็สิมาต้มไก่กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
ต้มไก่
มื้ออื่นตอนเที่ยงก็สิได้ลงหนองหว่าน แห ลาบปลา
อืม ไก่ลูกไก่ว่าดูไก่ ไก่เด้แก่ เอาไก่ดู ไก่ แอมเพิ่มบังฮัมเหมือนจ่ายพอไปทาง ไก่ว่าไก่ดู
มันเลยตัวนี้
ไก่ ไก่ลูกไก่
ต้มไก่แซ่บๆสดสดร้อนๆมีแฮงยาวๆไปหน่อย
เออน้ำปลา สังกะสี
ค่ำแล้ว ค่ำแล้วมืดแล้ว
ถือไฟให้กับหอนบุดเนาะ
ดำนาขึ้นมาเป็นมันบัดนี้พอค่ำมาแล้วมันเริ่มเบิดพลังงานแล้วมันเมื่อยแล้วบัดนี้
อืม
ล้าเบิด ย่างนำรถตันไถนาก็จนบ่อยากทันคือว่าต๊อกต๊อกต๊อกอยู่ก็ได้ สวัสดีครับเร็วทุทุ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับป้าลุงก่อน อ่ะนี่ก็ไอ้ยัง
เบิ่งดูแมงไม้เฮ็ดเพิ่นดูฟ้าโต
โอ้โห
มันเฮ็ดนะแต่พอแล้วจั่งบ่ได้อยู่ดีเด้แบบว่า เจ็บแหน่เลยเบิ่งแมงกลงอๆน่ะมันนำป๊อดเป็นสายลงไป
เบิดแบบปลาคนใหญ่กับบ้าน <laughs> เบิดเลย อันนี้เอาไปไว้คือเก่า
สิเอาไปใส่รถไถหั้นล่ะ สิเอาไปใส่รถไถ
เอ้า เอาเนี้ย
เสียงแมงไม้ฮ้องพี่น้องเขียดจะหน้าห้องกันสนั่นแต่ว่ามื้อนี้ฟ้าขาวดาวแจ้ง บ่มีหยัง รอบ่ไหวแล้วป้าลุงเอ้ยมาเปิดเค้ก
เอาไว้แล้ว
ขอบคุณพี่สาวใจดี พี่จ๊ะเนาะซื้อหลายๆอย่างเพิ่นซื้อให้ จากร้านสาวแสงเค้กจากร้านสาวแสง จะได้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเด
ขอบคุณหลายๆเด้อ้จ้าบ่ได้
อ
ขอบคุณอะไรค่ะ
ยาวตัดอยู่เลย
นั่นแหละให้เด็กๆได้กินนี่ก็คือเด็กๆก็มีความสุขผู้ให้ก็มีความสุขนำเออนานเออ
เก่งเก่งเก่งตบมือให้
บ่ต้องจำเป็นต้องบอกอีกเพิ่นเฮ็ดเป็นเอาใหม่ดูเอาใหม่ดูถูกใหม่ดูงามๆเอาเอาถูกไหม อ้าวถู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 เอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าให้
อ
อ่า
อยู่ดีมีจ้า แล้วก็ยังอยู่นี่เอง สวัสดีป่าลุ
สวัสดีจ้าลุงสุขภาพ
งสวัสดีป่าลุง
มา
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
แล้วก็ขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนผู้ที่ช่วยเหลือแต่
ไปอีกนะจ้า
ผ่านมา เนาะเฮ็ดให้ครอบครัวเรามีอยู่มีกินมีหยังก็กินนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ป้าตกบ่ได้
เด็ก
เอาเทียนบ่มี
บ่มีเพี้ยนได้ไหม
บ่มีก็บ่มีก็บ่เป็นหยัง
บ่เป่าบ่ห้ามอยากเป่าอยู่
มันบ่มีเทียนลูกบ่เป่าก็ได้
เป่าบ่
อืม
เป่านั่นแหละผลมีเทียนครับเบิ้ง
เทียนบ่มี
มีเทียนไข่อย่างแล้ว
เทียนนะเทียนเหลือ
บ่
เป่ากระยาเนาะบ่เป่ากระยาเนาะอ่ะตบมือค่ะ
กินแล้วนะลูกเนาะตบมือ
Happy birthday to you.
Happy birthday to
Happy birthday to you.
ตักเลยลูก
Happy
ตักโลด
Day, Happy birthday
birthday Happy birthday Happy birthday to you. อ้าว
ตักให้ธันวาหน่อยตักก่อนนี่ตักธันวา
อ่ะกิน
ตักซิมึงดูลูก
ห้าหมอพี่น้องไปอ่ะ
ตักฝอยทองอีกแล้ว
อ่า
อ่ะซิมึงดูลูกซิมึงดูอือซิมฝอยทองไงเด้อปลาลุง
อืมตักรถ
โอ้ยเกิดมากินเป็นลูกชายข่อย
ตักตัก มยาได้สามยาเข้ามา
มาเด้อแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวกินกิน
อ้าว
มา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 
กิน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 
เรื่องเรื่องเงินเค้กนี่เล็กน้อยเข้ามากครับ
มักพร้าวบ่ได้ในหนามันนะ
อืมเว้ยจะให้หมูกินนั่นนั่นที่ตักตักกันนี่
ให้ทิ้งยางนั่นนะสองเส้นนะ เดี๋ยวเจ้าบริหารเด้อ
กินกินกิน
อ่ะกินรถกินรถ
กินหมด
เข้าไหมครับ
เฮ้ยใบเตยนี่ไงนี่
อืมเอาให้เขาเขา
มาเด้อปลาลุงเด้อกินเค้กนำกันเด้อ
ใส่ อ๋อก็จะกินไฟนี่บ่
ซิมเลยเนยเอ้ย
เอาไหมกิน
สวัสดีพี่น้องกินมันดูคอย
ฝอยทองเขาเจ้าเห็ดจากหยังเนาะ
ไข่
สบายดีเด้อพี่น้อง
คือหอมว่ะ
จริงๆมันกินใส่กับเค้ก
มันคือดอกไม้ มันคือดอกไม้เนาะ
อ่ะลุยลุยลุยครับ
ยังอันนี้ก็ลำเหลือมอยู่
ขึ้นมาได้ยังไม่ได้ ขึ้นมาได้
เล่นไฟ
คุ้มกับไปมาเบิ่ง
อืมเหรอ
เขาท้องเหมือนกัน
กระดาษของ
ทองคำ
มันแพง
ยังทองคำเนี่ยบ่ฮะ
ไม่ไม่อยู่ในเรา
บ่ได้
เป็นยังขยำคืน
อืมไม่น่าก็หูจักซักมึงดู
อืม แซ่บบ่
กิน
อืม แซ่บตัวนอนหิวลอยละออกมาแต่เกิดมาในทุ่งนา
อืม
อืมทำกับไปดำหน้าบ่ อืม
ห้ามหายบ่ บ่ปากฮะ
ห้ามหายเยอะ ห้ามหายเยอะ
จะเป็นต้องปอดเลยกินเอง
นั่งกลางอีกคนน่ะ
มาห้าม
ห้ามหัวอยู่
มาห้ามหล่อเยอะ
อืม แบบอาหารข้าวแพง
มันอ่อนนั่นนี่พอได้อยู่บ่เนาะ
มันเตยบ่เตยหอมบ่นี่
อืมยังมีอยู่ มือจะตักให้แล้ว แล้วมันมีสองสั้นได้นี่ฟอยทองยังมีอยู่ข้างเขาพยังเหี่ยวนี่ดิ
ไปใส่เตยเนาะ
นี่
อืม
อืมมีแต่ใน
ตั้งรถ
อืม แต่ว่าไง
จำนะจ้า
กินกิน
แซ่บบ่ทำว่าแซ่บบ่ ทำว่าแซ่บบ่ แซ่บอยู่
ยกมือขึ้นก็แซ่บ
ยกมือกันแซ่บ
สนใจ
ตักตะโกนมันอย่างเดียว
มันเสีย
กินได้บ่ได้กินได้เบิดเลยล่ะ
มือกินได้มั้
เด็กน้อยคนนี้เขาเกิดมาเพื่อกิน
ขอ
เขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเขาได้ได้กินพอ
หาเพิ่นยังเหี่ยวแล้วตากเห็นลายหมวกก็บ่ใส่
อ้าวหมวกคือมีอยู่ หมวกคือมีอยู่น่ะ มันน่ะหมวกไม้
บ่ใส่หมวกมือแรง
หมวกกันเรียกหมวก
ใส่ได้เสือคนนั้นคืออลีตนะ
กุ๊บก็ได้มีอยู่น่ะกุ๊บก็คือบ่ใช่
ตั้งใจหมวกเสือ
กุ๊บก็มีแต่สองอัน
ใครกลัวบ่
ทำบริษัทไหม
ของพระเจ้าบริษัทมันเหมือนอย่างนั้นเนาะมันคือต้มเนาะ
ป้าตกจนจนสิบ่รอดนะอย่างนั้นสิต้มน่ะเมื่อย
ผู้นำ
ลมเนาะ
ผู้นำโหลดสตีนำอยู่
ถ้าสวมสั่นก็ค่ายแม่อยู่ ใบเตยเลย ขาลดกัน
บ่ยอมส่งให้หนุ่มบ่ได้มันเมื่อย
ถ้ากับบหนุ่มลงคือกันแล้วอันนี้สดแบบนี้นะ นี่มันเองก็ผิดเนาะ น่ะมันน่าชงต้นไปอะไรก็พอดาม ตอนไหนให้ขาดไม่เต็มหมดหนา
อืมมาเต็มเขาหัวตาเฮา
หนาชาก็มีอยู่สองสามเม็ดหนาหาเต็ม เออเต็มขนาดขนาด
ไปไม่แต่ไม่แต่หน้า รถรถตามที่ จักจะดีข้างใด แรด
มีรถใหญ่อยู่
เอารถจักรกันแล้วแรดครับก็เล่นของแรดโอ้ยเจริเต็มหมด กระดิน นี่บดินแดง
หนาแข็งเสือแห้งย่างอยู่บนหนาสู เราไปน้ำกระยามันนักรถ
ไปกระช้างมาลักรถ ตัดสินใจบุถือจะไอ้ใด
ไปใช้ตัวเรา เจ๊หัวหายไปบ่ก็ไปบ่
เอลิเนื้อเอลิกัง กังหัวควันเนาะจ้า
หมายความว่านะเนี่ยขี่รถอันเลี้ยวใส่เลี้ยวกว้างเนี่ยคุมลายเดียวอย่างคนคุม
ไอ้คุณนั่นนะมันใช่มาน่ะตัวตึงตึงต้นคุณน่ะ
เออเขาคงมีลง
ๆส่งแข็งหนึ่งหมูขึ้นยังปลา
โอ้ยหมอดนี่มันมันตะกินนี่นี่รอเลยเนาะเพราะว่าเออไม่น่า เนยก็เป็นข้าวว่าถ้าว่าเอาหมูมาคายหัวหายคนแกหมูมาคายหัวหายคนว่าว่าจะหา
อ้าวแกมาใครเหรอ
แล้วขาไปกับคายอะไร
ก็สิตุ้ยคืออะไร
ถูกคนนะงานตุ้ย
เดี๋ยวจะมาทำงานคนเดียวปากเปื้อนเบิด
กินแต่กุ้งสดเลยเออกุ้งน่ากระปุดเลยเนาะ แค่แกผมหายคืองามเท่านั้น เราจะไปจะไปอะไร
แล้วบอกให้มาดอกซื้อมาให้กับคุณ
อ้าว
จะไปซื้อพี่หมด
ไม่ได้บอกให้
ซื้อกระปุด
ชื่อกระปุกมาสั่งว่ะ
บ่มีรีโมทละ
กินตำกระปุดเดี๋ยวอะไรกัน
นี่พี่น้องแม่อยากกินเค้กแล้วเพราะว่าเบิ่งต้มไก่มันเป็นอันใดสุกหรือยัง
น้ำกัน
ถ้าไปล้างในบ่วงเนี่ย
เพราะมัน
บ่วงตักอันนั้นก็บ่วงยัง เอาไปล้างเลย
ทางนั้นต้มมาเด้อ
บ่วงยังถามนะ
มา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 สิเทให้มา
อืมต้มไก่ให้กินยังบ่มักยังมักกินมาม่าอยู่
ต้มกับต้มว่ะ
มามา
บ่จักไล่ว่ากันแล้ว ทำมาหน่อย ทำมาหน่อย เห็นหยัง
ตัวเขาขอ
ทำได้หยัง
สบายดี
ให้ปลาลุงเมืองดูมาให้ปลาลุงเมืองดู ได้หยังได้หยัง ได้หยังให้เบิ่งดูให้ปลาลุงเบิ่งดู เออแมงขนูน อืม น้อยหน่อยได้แมงขนูน นี่แหละพี่น้องเอ้ยกินข้าวแรง สองทุ่มกว่า สองทุ่มเสียว่าสามทุ่มยังไม่ทันกินข้าวแรง
จ้ายังบ่ได้กินข้าวแลงอยู่จ้า
มาขึ้นมาแล้ว
โอ้
ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า
มาเด้อ